สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของกับระเบิดกันต่อดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของผมเองก็ได้มาพูดเรื่องราวนี้กันไปนะแล้วก็ได้บอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยการประมาณการเอาไว้นะครับผมว่ายังมีกับระเบิดที่ active อยู่บนโลกเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง การจะเอาออกเนี่ยมันอันตรายขนาดไหนมันแพงขนาดไหนถูกไหมแล้วด้วยต้นทุนที่มันถูกมากๆเนี่ยก็ทำให้มันถูกเอามาใช้แล้วก็เอามาฝังเนี่ยเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลยครับวันนี้เองเนี่ยก็เลยอยากจะมาพาทุกคนเนี่ยมาดู สาม วิธีหลักๆกันดีกว่านะครับผมว่าพวกเราเนี่ยจะเอาไอ้กับระเบิดเนี่ยออกมาได้ยังไงครับโดย สาม วิธีนี้ก็จะเป็นวิธี standard เลยนะใช้กันทั่วไปเลยนะครับเรามาเริ่มกันทีละวิธีกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มกันที่วิธีที่หนึ่งครับผมการใช้คนตรวจจับนั่นเองครับก็คือใช้คนเนี่ยแล้วก็ใช้เครื่องตรวจจับโลหะนะครับผมไปเดินตรวจเอา แน่นอนแหละวิธีนี้เราคงจะคุ้นชินกันที่สุดด้วยซ้ำไปนะครับแต่วิธีนี้เองเนี่ยก็อันตรายสำหรับบุคคลที่ต้องไปทำงานเสี่ยงมากๆเลยถูกไหมทำไมกันล่ะครับผมสาเหตุการที่ใช้คนตรวจเนี่ยนะครับผมมันอันตรายก็เพราะว่าข้อผิดพลาดเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะแล้วถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเนี่ยแปลว่าเรานะครับผมอาจจะสูญเสียชีวิตคนไปเลยถูกไหมระเบิดตู้มมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้เลยหรือไม่ก็บาดเจ็บพิการไปถูกไหมก็เป็นเหมือนค่ารักษาที่ตามต่อมาอย่าแพงมากๆเลยนะครับยิ่งพิการด้วยอะไรแบบนี้ หรือในบางกรณีนะครับผมไปตรวจกันหลายคนไงบึ้มทีไม่ได้โดนคนเดียวครับโดนหลายคน อันนี้ก็เรียกได้ว่ายิ่งส่งผลเสียหนักไปมากกว่าเดิมอีกนะครับแล้วปัญหาที่ใช้คนตรวจเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมเพราะว่าอะไรครับในบางประเทศเนี่ยนะครับผมที่มีการคอร์รัปชันกันเยอะนะเครื่องตรวจเนี่ยก็ไม่ได้มาตรฐานนะครับผมหรือไม่ก็เป็นเครื่องตรวจที่ใช้การไม่ได้ครับเครื่องตรวจปลอมเนี่ยนะครับผมก็มีเหมือนกัน แล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยต่อให้เป็นประเทศที่เฮ้ยใช้เครื่องตรวจจริงเนี่ยนะครับก็ยังคงพบปัญหาอยู่เพราะว่าเครื่องตรวจจับโลหะเนี่ยมันไม่แม่นยำสุดๆเลยยังไงเลยครับแล้วในพื้นดินเนี่ยมันก็อาจจะมีเศษเหล็กอันอื่นอะไรเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยทำให้อัตราการตรวจเนี่ยนะครับผมทำได้ช้ามากๆ แล้วก็อันตรายมากๆนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมในบางพื้นที่นะที่ในดินเนี่ยมันมีโลหะมากๆอ่ะการใช้เครื่องตรวจโลหะก็ยิ่งเป็นอุปสรรคมากขึ้นไปใหญ่เลยครับอันนี้ก็คือวิธีที่หนึ่งนะครับผมที่ใช้กันอยู่ในโลกนี้ จากนั้นนะครับผมวิธีที่สองเนี่ยนะครับก็คือการใช้หมาเนี่ยนะครับไปเฮ้ยคอยจับว่าเอ้ยกับระเบิดอยู่ตรงไหนวะ ซึ่งหมาตัวนี้เนี่ยนะครับผมไม่ใช่หมาธรรมดาถูกไหมการที่หมาจะตรวจจับกับระเบิดได้เนี่ยต้องเป็นหมาที่ฝึกมาอย่างดีนะครับแล้วอันนี้แหละมันจะกลายเป็นปัญหา เพราะว่าแน่นอนล่ะคนถูกช้าแล้วก็ไม่แม่นถูกไหมหมาเนี่ยอาจจะแม่นกว่าคน แต่หมาเนี่ยแพงมากๆนะครับหมาที่ฝึกมาให้ดมกับระเบิดได้ หาตำแหน่งกับระเบิดได้เนี่ยอาจจะราคาสูงถึง หนึ่งล้านสามแสนบาทได้เลยนะครับสำหรับแค่หมาตัวเดียวนะแล้วถ้าเกิดหมาเนี่ยนะครับผมเจอกับระเบิดก็จริงถึงแม้ว่ามันจะหาได้แม่นยำเนี่ยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้การันตีเลยว่ากับระเบิดที่เจอมันจะระเบิดออกมาไหมถูกไหมเพราะว่าการเซนซิทีฟของกับระเบิดแต่ละที่แต่ละแบบแต่ละหน่วยใช้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันไงแล้วหมาต้องไปตรวจกับระเบิดที่มันอาจจะมีหลายรุ่นนะมันก็อาจจะเผลอไปเหยียบลงน้ำหนักไปบึ้มมาก่อนได้เลยถ้าเสียไปหนึ่งตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่าราคาเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นถือได้ว่าแพงมากๆเลยและขั้นตอนการฝึกหมาตัวหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่ายากมากๆเหมือนกันต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมวิธีที่น่าจะได้ผลที่สุดเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นการใช้อุปกรณ์ไฮเทคแต่เรียกได้ว่าอุปกรณ์ไฮเทคพวกนี้นะครับผมก็จะอยู่กันในหน่วยทหารเท่านั้นนะประชาชนหรือหน่วยอื่นๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้รับพวกอุปกรณ์เหล่านี้หรอกเพราะมันแพงมากๆนะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงถึงหลายสิบล้านหรือเป็นหลักร้อยล้านได้เลยแล้วด้วยราคาที่แพงขนาดนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่ากองทัพทุกประเทศจะมีด้วยนะครับผมเพราะมันแพงมากจริงๆก็เรียกได้ว่าประเทศจนๆเนี่ยก็อาจจะไม่มีกันนะครับก็อันตรายมากๆเลยแล้วประเทศพวกนั้นเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่สุ่มเสี่ยงกับการมีพวกกับระเบิดอะไรพวกนี้อยู่ถูกไหมก็เรียกได้ว่าเป็นจุดที่น่าเห็นใจมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็มีความพยายามในการที่จะสร้างวิธีการที่จะแก้ไขปัญหานี้แก้ไขปัญหากับระเบิดเนี่ยมาอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าวิธีที่ได้ผลที่สุดเนี่ยนะครับนอกจากไอ้วิธีที่เราได้พูดไปซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานที่ทั่วโลกเขาใช้กันนะครับผมก็ยังมีหลายๆที่เนี่ยที่เอาหนูมาใช้นะครับผมแล้วบอกไว้เลยว่าขั้นตอนการเอาหนูมาใช้เนี่ยน่าสนใจมากๆจนมันแยกไปอีกคลิปได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เรียกได้ว่าเรามาดูกับสามวิธีในการตรวจจับกับระเบิดที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันแล้วกันแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องของหนูกันดีกว่าว่าทำไมหนูเนี่ยถึงถูกเอามาใช้เป็นที่ตรวจจับกับระเบิดได้เรื่องนี้หนูไม่ตายกันเป็นเบือเลยเหรอว่ามันเกิดได้ยังไงกันแล้วมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลยังไงเมื่อเทียบกับวิธีสามวิธีดั้งเดิมนี้มานะครับเดี๋ยวลองไว้ดูกันในคลิปหน้ายังไงในวันนี้เนี่ยก็คงจะมากันแค่นี้นะครับผมหากท่านผู้ชมนะครับอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับ